ก็สวัสดีเหมือนเดิมนะครับ เหมือนทุกๆ ครั้งนะฮะกับช่องนี้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรื่องเครื่องกันนะฮะก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะมาบอกกล่าวว่าเครื่องตัวนี้ทำอะไรไปบ้างนะฮะ เครื่องตัวนี้ได้ใช้ไปประมาณทำไปคราวที่แล้วประมาณปีละปีกว่าๆแล้วนะครับแล้วทีนี้เจ้าของเขาก็จอดทิ้งไว้นะฮะมันก็ไม่ได้พังเสียหายนะครับเขาก็ มีรถหลายคันนะฮะคันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้แล้วก็จอดนะฮะแล้วพอดีเขาจะให้ทำปรับปรุงใหม่นะครับการทำการแก้ไขใหม่อัปเกรดใหม่นะครับผมก็เลยทำการจัดบิ้วใหม่ทั้งเครื่องทั้งรถเลยนะครับก็ตามใจเจ้าของนะฮะสไตล์เขานะครับชอบสีน้ำเงินนะครับเขาชอบสีน้ำเงินนะครับก็ตามใจเขานะฮะก็เขาจะเป็นเจ้าของเป็นคนจ่ายตังค์นะครับ ก็ทีนี้เราได้อัปเกรดอะไรไปบ้างทำอะไรไปบ้างนะฮะก็เดี๋ยวเราไปชมกันใกล้ๆกันเลยดีกว่าครับกับเครื่องตัวนี้ฮะเวฟ 125S ตัวหัวเถิกนะครับโอเคเราไปดูกันใกล้ๆเลยนะฮะ ก็ตัวนี้นะครับก็ทำการแก้ไขอะไรไปบ้างปรับปรุงแต่งอะไรไปบ้างนะฮะเราก็ จะมาบอกกันคร่าวๆกันนะครับก็ตัวนี้นะฮะ คราวที่แล้วตัวนี้ก็เป็นลูก56เหมือนเดิมนะครับลูก56เหมือนเดิมนะครับเพราะว่ายังไม่ได้คว้าไม่ได้ฟิตไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะครับก็ใช้ของเดิมไปก่อนนะครับเพราะมันก็ยังใช้ได้ปกติทุกอย่างนะครับไส้ในนะฮะแล้วก็เป็นลูก56นะครับก้าน2จังหวะนะครับก้าน2จังหวะนะครับตัวนี้ก้าน2จังหวะนะฮะแล้วก็ทำปืนปลาย ทำ ปืนปลายก้านใหม่นะครับแล้วก็ เป็นลูกLHK นะครับ แล้วก็ไซส์56เนาะแล้วก็ข้างในก็วาล์วโซนิกนะครับ ตัวนี้วาล์วโซนิกสปริงนอกในนะครับแล้วก็ ไส้ในตัวนี้ชัก5นะครับ ตัวนี้ชัก5นะครับแล้วก็ ถ้าทำการ ทำสีฝาเป็นคาร์บอนนะครับ ฝาคาร์บอนแล้วก็พ่นยิงทรายใหม่ทั้งเครื่องนะครับยิงทรายใหม่ทั้งเครื่องแล้วก็จัดฝาสีน้ำเงินไปนะครับเพราะว่าเจ้าของก็ชอบโทนสีนี้นะครับเราก็จัดไปให้นะครับแล้วก็ชุดคลัตช์ส่งกำลังนะครับก็เป็นชุดคลัตช์ลังเดิมไม่มีอะไรมากนะครับคลัตช์มือ นะครับมีลูกปืนประคองข้อเหวี่ยงนะครับแล้วก็มีเวทนะครับเวทอยู่ประมาณกิโลหน่อยๆนะครับก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะฮะ ไล่กันไปนะครับแล้วก็ชุดส่งกำลังชุดคลัตช์จะเป็นของคลัตช์ตัวนี้เป็นตัวของสปาร์ค135นะครับก็ใส่กันได้พอดีเลยนะครับจับดีอยู่นะครับกับลูกแค่นี้นะครับก็สบาย นะส่วนไส้ในเครื่องก็ไม่มีอะไรนะครับเครื่องเดิมทุกอย่างนะครับไว้ขี่ มันขี่ขำๆสนุกๆนะครับก็เซตอัตรากำลังอัดซีซีก็ทั่วไปนะครับก็ให้เหมาะสมกับน้ำมันที่เราจะวิ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้คาบูนะ คาบูเคเหลี่ยมนะครับได้ทำการตัดแต่ง modify เพิ่มเติมนะครับด้วยการทำถ้วยนะครับทำประเก็นเสริมนะครับแล้วก็มีหัวฉีด2ตัว นะครับ ทำเสริมนะฮะแล้วก็แทง port ID เปิด port ID เปิด port ไอเสียใหม่หมดนะฮะแล้วก็ เปิดขยายเพิ่มนะครับแล้วก็ตัวนี้ คอลีดนะครับก็ทำการเปิด port เพิ่มเพราะว่าคราวที่แล้วผมว่ามันเล็กไปนะครับแล้วเราอัปเกรดอะไรนิดๆหน่อยๆขึ้นมาใหม่นะครับเราก็จะขยายเพิ่มอีกนิดหน่อยขึ้นมานะฮะแล้วก็ตัวฝาวาล์วตัวนี้ก็ระบายความร้อนเหมือนเดิมนะครับช่วยหน่อยถึงจะช่วยได้ไม่มากก็ช่วยได้นิดหน่อยแล้วก็ตกแต่งเพื่อความสวยงามนะครับ แล้วก็ฝาตรงนี้ก็ชุบนะฮะก็ชุบปัดเงาปกตินะครับน็อตก็เป็นน็อตเลสทั่วไปนะครับก็น็อตเลสทั่วไป นะครับของแต่งก็ไม่ได้เวอร์วังอะไรมากนะครับเพราะว่าก็ตามงบประมาณนะครับก็พอใช้ได้อยู่นะฮะสีฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่วนอะไรต่างๆก็เอาไปชุบเอาอย่างนี้ครับคัน คลัตช์เราก็ชุบนะครับคันเกียร์ไอ้คันสตาร์ทเราก็ชุบนะฮะก็ประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับมันๆขี่สนุกสนุกครับทนทนอืดๆยาวๆครับเพราะว่าตัวนี้ลูก56ก็ขับมาปีกว่าแล้วก็ยังไม่ได้เป็นอะไรเลยนะครับลูกไม่มีเบรกไม่มีติดนะครับถ้าเราเช็คดีนะครับ ลูกชนวาล์วไหมถ้าเราเช็คดีนะครับขับเป็นปีแม่งก็ไม่พังนะครับ เราลองเช็คดีๆอัตรากับตราส่วนกำลังอัดดีๆนะครับลองดูดีๆนะครับมันก็ไม่ใช่ว่าเรื่องยากนะครับ ก็ขับทนๆมันๆนะครับกับเครื่องตัวนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ก็เลยจะมา อวดให้ชมนะครับก็ใครชอบสไตล์สีสันก็ชอบไปนะครับถ้าใครจะชอบสไตล์ clean clean สีดำ นะครับสีดำเป็นพวกแบบว่าโรงงานเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะเบิกศูนย์เลยอย่างเงี้ยมันก็จะสวยก็สไตล์แบบเดิมๆ clean clean แต่เจ้านี้เขาก็ชอบสไตล์แบบแนวแบบสีสัน นะครับก็ชอบโทนสีน้ำเงินนะครับประมาณนี้นะครับก็แล้วแต่คนชอบนะฮะอย่างผมก็รับจัดสภาพนะครับรับยิงทรายรับจัดสภาพหมดทุกอย่างนะครับ รับทำนะครับส่วนใหญ่จะรับทำเน้นแต่125นะฮะ125นะครับจะถนัดแต่125รุ่นอื่นก็ไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่ นะครับโอเคครับก็ประมาณนี้อ่ะก็คร่าวๆนะครับกับเครื่องตัวนี้นะฮะกับตัวเวฟ 125S หัวเถิกนะครับก็มารีวิวให้ดูนะฮะ ว่าเป็นตัวอย่างเหมือนเดิมครับโอเคครับสวัสดีครับ